ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นสายๆของวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 นะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้แอดได้รับ แอดจะไปติดตามบ่แม่นได้รับแอดจะไปติดตามตัวเลขแนวทาง ของแม่เพชรร้อยล้านนะคะลาวพัฒนานะคะ ซึ่งก็ได้โทรหาแม่เพชรเรียบร้อยแม่เพชรก็ได้ส่งมาให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แม่เพชรบอกว่าสิเปรียบเทียบให้เบิ่งเลยตั้งแต่ มื้อวันจันทร์พุธศุกร์ที่ผ่านมานะคะ กะแอดก็สิมาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่าเป็นการเปรียบเทียบ ว่าของแม่ทิพย์แม่เพชรร้อยล้านนี่เข้ามาจั่งใด เข้าตัวใดแหน่ตัวใดที่เข้าผู้ใดที่มึงบ่ทัน ผู้ใดที่ว่าโอ๊ยบ่ได้วิ่งโอ๊ยบ่ได้มึงโค้งสุดท้าย มื้ออื่นมีโค้งสุดท้ายนะคะอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเย็นนี้ก็ได้นะคะโค้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้พิจารณา ได้ติดตามตลอดนะคะแม่เพชรร้อยล้านบ่ธรรมดานะคะ ของอาจารย์หนึ่งก็อาจารย์สองคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า คลิปนี้ให้มึงอาจารย์ของแม่เพชรร้อยล้านไปก่อนนะคะแม่เพชรร้อยล้านสิเป็นตัวใด สิแม่นตัวใดไปมึงนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ เราก็ลงให้เมืองตั้งแต่ งวดวันที่16นะคะ งวดวันที่16คือวันจันทร์นะคะตัวเลขของเราก็ เข้าเทิง803เทิง78นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็ มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวที่2นี่คือมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ออก101ข้างล่าง21ก็ปรากฏว่าเลขแม่เพชรเข้าเนาะค่ะเนาะแม่เพชรให้9001เลข2ตัวเราก็ตัดซื้อ01แล้วก็ ตัววิ่งของเรานะคะ วิ่ง0ล่อง1นะคะท่านผู้ชมค่ะก็เข้าทั้ง2ตัวอันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดนี้ เพิ่นก็ให้1209มีหลายคนบอกว่าเฮ็ด6ตัวเนี่ยแม่เพชรแอดบ่ทันได้บอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดสิไปนั่งคุยกับเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าแม่เพชรเพิ่นมีความสามารถในการเฮ็ดตัวเลขค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรอยู่ในสมองแล้วเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้ถ้าตัดเลนก็สิมี12 09แล้วก็92แล้วก็02เนาะค่ะเนาะ แม่เพชรเราก็บอกว่าค่อยดูนะคะ ว่า ตัวเลขแนวทางของแม่เพชร งวดมื้อวันจันทร์นี่สิแม่นตัวใดนะคะท่านผู้ชมกับมึงไปพร้อมๆกันเลยค่ะแม่เพชรเราสิแจงอย่างละเอียดเลยนะคะแต่ว่าเราเน้น เราบอกว่ารูด2รอง9ท้าย2นะคะท่านผู้ชมค่ะ แม่นหยังก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมค่ะ9คูณเอ้ย2คูณ19ประตูแล้วก็9คูณ19ประตูไว้เลยนะคะ ตัวที่เพิ่นเน้นหนักก็คือ12แล้วก็72ตัวอื่นที่เบาก็มี92 02 09 32นะคะ เลข3ตัวแล้วให้999 909 209 292 202 12ล่างบนล่างไว้เลยค่ะท่านผู้ชม ล่างแล้วให้12 92 12 12มี2เทื่อแล้วก็02นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลข4ตัวมี1292 1202 029 0209นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ ที่เราแจ้งรายละเอียดออกมา ให้ทุกท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่า เลข2ตัว บนล่างมีตัวใด เลข3ตัวมีตัวใด4ตัวมีตัวใดนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ได้พิจารณาได้ไตร่ตรองนะคะ ถ้าชอบก็ติดตามก็เอานะคะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้มันเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำหรับผู้ที่ชอบตำลาวนะคะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะคะก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดเด้อค่ะ กดแชร์ให้คนที่เฮารู้จัก เพราะว่ามันจะได้เป็นอีกหนึ่งขวัญกำลังใจให้กับ แอดเจนางพร้อมนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวมาตาม ช็อตที่2ของแม่เพชรต่อไปนะคะแม่เพชรเรามีหลายช็อตนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้เป็นสูตรตามวันนะคะท่านผู้ชมค่ะ สูตรลาวพัฒนาตามวันสันตามสูตรวันสันละว่า ของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เราก็บอกว่า209เลข3ตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็299แล้วก็289เลขล่างก็จะเป็น12 92 02ไปกลับแล้วก็บนล่างไว้โลดค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ต้องยากใจนะคะ แล้วก็เราบอกว่า12นี่เราเน้นว่าเป็นล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมันก็ไม่แน่นอน บนล่างไว้เลยค่ะเน้นๆเลย แอดเสียดายเที่ยวก่อน01แล้วว่าบนอยู่แต่ว่าแอดเพิ่นคิดว่าเป็นล่างแอดก็ไปเน้นล่างไว้หลายโพด ก็เลย ออกบนก็เลยได้หน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ได้ พิจารณา ได้ไตร่ตรองอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คือของแม่เพชรร้อยล้าน สูตรตามวันว่าซั่นแล้วว่า สิเป็นสูตรตามวัน น้อยหลายบนล่างส่ำใดเฮาก็ได้จัดคือเก่านะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เปรียบเทียบตอนแอดไปลงคลิปของอาจารย์หนึ่งอาจารย์สอง เดี๋ยวแอดสิเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าระหว่างแม่เพชรอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองเข้ากันตัวใดนะคะ ส่วนมากถ้าเข้ากันสิมานำกันนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ อันนี้เว้าเบื้องต้นไว้เพื่อว่าสิให้ท่านผู้ชมอย่าลืม อย่าชะล่าใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านกับอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองถ้าเข้ากันถ้าตรงกัน มักสิมานำกัน มักสิเข้ามักสิแตกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาลงของแม่เพชรให้เต็มๆ ต่อใส่กันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะว่า ของแม่เพชรร้อยล้าน เต็มสูตรนี่ล่ะเป็นแบบนี้ล่ะนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดจะลงไว้ท้ายคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นสูตรตามวัน ส่วนข้างบนที่แอดนำเสนอเมื่อกี้นี่เป็นสูตรทั้งบนทั้งล่าง ที่เพิ่นเคยเพิ่นหลายสูตรค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็เบิ่งแล้วก็พิจารณา เบิ่งตลาดนี่แคปหน้าจอแคปหน้าจอไปไว้เลย แล้วก็จดจดแล้วก็ แยกเฮ็ดการบ้านเบิ่งเลยค่ะวิเคราะห์ แต่ละขั้นตอนเลย เพราะว่าที่ผ่านมาของเรามื้อวันจันทร์เข้า วันพุธบ่เข้าแต่ว่าวันศุกร์เข้า นะคะ มื้อวันจันทร์มื้ออื่นนี่ แอดว่าก็น่าสนใจคือกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน โชคหมานร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไร้กังวล เหยียบแผ่นดินใดก็ขอให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีโชคหมานร่ำรวย ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ